โอเคครับผมกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาลงแรงค์1 vs 4นะครับผมพอดีว่ารหัสนี้ผมมันใกล้จะขึ้นฮีโรอีกแล้วนะมาดูว่าถ้าเราไปลงแรงค์1-4เนี่ยมันจะสามารถขึ้นได้ไหมนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมคนละ1ไลค์1ติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปสู่ห้องกันเลย1-4โอเคครับผมฝากกดไลค์ผมด้วยนะ เขาหายไปไหนอ่ะเอ้า อ๋อเจอแล้ว โอ้วิ่งไม่ได้เอ้า เฮ้ยวิ่งไม่ได้โอ้เกือบตายโทรศัพท์ดูดิ เนี่ย นี่คือเหตุผลที่ผมไม่อยากเล่นเกมแล้วโทรศัพท์ผมมันไม่ไหวจริงๆ แต่ผมก็ต้องทำคลิปให้คนดูดูอ่ะ มันต้องมีคลิปลงไง มีคนยืนวง airdrop นะ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าเขา ใช่ตัวเอง
Double kill.
ขอบคุณมากตัวเอง เขายืนตั้งนาน เพื่อให้เรามาเอา เฮ้ยเก็บปืนผิดเกือบละ ตั้งกระดักระเบิดแล้วกัน เฮ้ย เพื่อน ใจเอ๋ เฮ้ย ไปช่วยเพื่อนเร็วไปช่วยเพื่อนเร็วไปช่วยเพื่อนเร็วสวย สวย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน คนนี้เขาไม่ชุบอ่ะ
Triple kill.
หมดตี้แล้วเนี่ย แล้วเขาจะวิ่งไปไหนเนี่ย ร่วง หมดตี้ เข้าวงไงดีเนี่ย ขอบคุณที่เจาะให้ เกือบละเกือบออกไม่ได้ดีนะเพื่อนเขาเจาะให้ โคตรดี มันต้องอย่างนี้ดิเล่นด้วยกันก็ต้องแบบช่วยเหลือกัน มีคนอีกเหรอ อ๋อ หมด สวยครับ มีคนอยู่ด้านล่างไหมเนี่ย ร่วง ต้องหาที่ลงก่อนนะ จังหวะนี้ต้องโดดเฮ้ยมีคนอยู่นอกวงเดี๋ยวเราไปดักวงเขาดีกว่า อย่าหาที่กระโดดกันอุ้ย อุ้ย อุ้ย3คนเลย เกินไปว่ะ ใจเย็นนะหนุ่ม วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปทางใครทางมันตอนเนี้ย ลองนั่ง หาระเบิดไปกิน ลวงนั่ง ลองสอง เฮ้ยเขาไม่มีของเลย มีคนดีดปืนสลิงตรงไหนไม่รู้ ขอเข้าวงก่อนนะ โอ้โหชุบกันมาเต็มเลย จะเอ๋ อย่าหามุมยิงกันคอนโด เรายิงฟรีอีสปอร์ตเลยตรงนี้ยังไง ล่วงนั่ง เขาเห็นเราอะ อย่ามีคนขึ้นมาก็พอนะ นี่ไง
Killing spree.
ต้องมองบนฟ้าไว้อะ ร่วง โอ้โหโดนล้าเกินไปว่ะ โทรศัพท์ยิ่งไม่ดีอยู่ดูดิ ดูดิโทรศัพท์กระโดดขยับเอง เกินไป ร่วง
Killing spree.
ในโทรศัพท์ผมมันขยับไม่ได้คนดูเนี่ยคนดูดูปุ่มนี้ไว้นะถ้าปุ่มนี้หายคือขยับไม่ได้เลย ร่วง
Killing spree.
ลงมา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  สวยอย่างนั้นแหละสวย กระโดดไม่ได้เหรอ
Killing spree.
ลูกกระสุนปืนดำหมดคนดู ก็ยิงอะ เล่นเย็นเย็น เนี่ยเรื่องโทรศัพท์วิ่งไม่ได้ เฮ้ยใจเย็นนะอย่าเอาเปรียบผมเกินไปโทรศัพท์ผมมันวิ่งไม่ได้คนดู
Killing spree.
มีอีกตัวหนึ่งนะ เฮ้ยโทรศัพท์อย่าเพิ่งร้อนตอนนี้เนี่ย ฮะ ยิงไปยิงไป ฮะ1 1 1 1 1 1โทรศัพท์หลอน มาดิ1 1โทรศัพท์หลอน19คิวเฉย อะไรวะเนี่ย ไอ้คนดูเกมนี้โทรศัพท์ผมหลอนจริงนะ ขึ้นฮีโร่อีก เฮ้ยโทรศัพท์แบบไม่ไหวจริงอ่ะได้19 kill ที่ 1เฉย
Good. The Yagami's name will live onward.
โดนล้าปีตั้ง2ตัวนะ เวอร์จัด โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมคนละ1ไลค์1ติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอคนละ1ไลค์จริงๆคลิปนี้โทรศัพท์ไม่ไหวจริงคนดูก็น่าจะเห็นนะตอนต้นเกมแล้วก็ ตอนที่ผมบอกให้ดูปุ่มผมวิ่งอ่ะถ้าผมวิ่งมันบั๊กก็คือว่ามันจะวิ่งไม่ได้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนี่คือเหตุผลที่ผมแบบขี้เกียจเล่นเกม มันเป็นแค่บางเวลานะ ถ้าวันไหนไม่เป็นก็ไม่เป็นเลยแต่ถ้าวันไหนเครื่องร้อนๆนิดนึงมันก็จะเป็นนะครับผมก็ ประมาณนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็19 คิว เดี๋ยวผมไปละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย